ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการนิสสันเนสนิสสันโนตทางช่องท่องหล้ากับหล่าเนสและ108 แชร์นะครับ วันนี้เราจะนำรถยนต์นิสสันโนตของเราไปเช็คระยะที่70,000 กิโลโดยประมาณนะครับ คือเขาไม่น่าจะนัดเป็นเศษๆแบบนี้หรอก 73,662 <laughs> แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับนิด ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการนิสสันเนสนิสสันโนตทางช่องท่องหล้ากับหล่าเนสและ108 แชร์นะครับ วันนี้เราจะนำรถยนต์นิสสันโนตของเราไปเช็คระยะที่70,000 กิโลโดยประมาณนะครับ คือเขาไม่น่าจะนัดเป็นเศษๆแบบนี้หรอก 73,662 <laughs> แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับนิดนึงว่ามันเกินมานิดนึงนะครับ เกินระยะที่เขานัดมานิดนึงนะ แล้วมันก็สะสมมาเรื่อยๆอะไรประมาณนั้นนะฮะ plan ที่เราจะทำในวันนี้นะครับ หลักๆก็คือเปลี่ยนแบตเตอรี่เนาะ <laughs> เพราะว่าได้เกิดเหตุการณ์แบตหมดไปแล้วนะครับ ดังคลิปก่อนหน้านี้เนาะ เราก็จะมีเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่อง อันนี้ก็ตามระยะที่เขาแนะนำ แบบ must นะ have to อ่ะจะต้องทำอะไรเงี้ยนะครับ ทุกๆกี่โลนะ10,000นะ10,000 กิโลอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราจะทำนะ อันนี้เป็นสิ่งที่ เราไม่สามารถสัมผัสได้ว่ามันจะต้องทำนะ แต่ว่า ทางบริษัทเขาแนะนำมานะครับ ครั้งก่อนที่นำรถไปเช็คระยะนะ นั่นก็คือการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับ แล้วคราวนี้ ถามว่ามันสัมผัสได้ไหม มันมีอาการมันออกอาการไหมอะไรอย่างนี้ก็ไม่มีนะครับ แต่ว่ามันกันไว้ดีกว่าแก้เนาะ เพราะว่าถ้า น้ำมันเกียร์เสื่อมมากๆ มันจะทำให้ กับระบบเกียร์เสียนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นเรื่องใหญ่มาก แล้วก็จะต้องเสียเงินแบบ น่าจะ หลายหมื่นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มีอาการนะครับ ก็คือพวงมาลัยสั่นที่ความเร็วตั้งแต่ประมาณ120ขึ้นไปนะ ซึ่งถ้าเราจะไม่ผิดมันไม่เคยสั่นนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือมีอาการสั่นแบบนี้ นะอาจจะไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่ เพราะว่า กล้องก็คือแบบ กันสั่นไง <laughs> กล้องมันมีระบบกันสั่นอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนั้น ซึ่งอันนี้เราคิดว่าน่าจะเกิดจากยางนะครับซึ่งยางเนี่ยเราจะน่าจะยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับตอนแรกก็ คิดว่าน้ำมันเกียร์เนี่ยก็ยังจะไม่เปลี่ยนใน ยังในช่วงที่ยังผ่อนไม่หมดนะครับกะว่าจะเปลี่ยนหลังจากที่แบบผ่อนหมดแล้วอะไรเงี้ย <laughs> และสิ่งที่ จะเปลี่ยนหลังจากที่ผ่อนหมดนะครับ นั่นก็คือน่าจะเป็นยางนี่แหละ โอเคครับผมขณะนี้เวลา 14 นาฬิกานะครับ late ไป 2 ชั่วโมง <laughs> เขาแจ้งไว้ตอนประเมินค่าซ่อมอะไรเงี้ยนะ 10บ่ายโมงอ่ะ เออเลทชั่วโมงหนึ่ง ใช่ไหม เลทชั่วโมงแจ้งว่าบ่ายโมงเสร็จจริงบ่าย 2เลทชั่วโมงหนึ่งอ่ะแต่ว่ายังไม่ล้างรถถ้าล้างรถก็2 ชั่วโมงแน่ๆนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายกลมๆนะ <coughs> อยู่ที่ 13,700 บาทเย้ <laughs> ตามนี้นะครับเดี๋ยวจะถ่ายรูปภาพนิ่งใบเสร็จแล้วก็มาอินเสิร์ตให้ดูนะ ก็13,700นะครับเกินงบไปเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเราก็เป็นคนอนุมัติซ่อมเองนะครับคือก็เหมือนเดิมตาม ธรรมเนียมปฏิบัติของเขาก็คือจะมีการประเมินก่อนเนาะว่า อะไร ควรเปลี่ยนนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเขาก็จะมาแจ้งเรา นะ <coughs> ซึ่งก็เป็นไปตามที่เราคิดไว้นะครับแต่ว่าจริงๆอ่ะเราอยากจะ challenge เขาเหมือนกันว่า เขา จะจำได้ไหมเขาจะมีประวัติของเราอยู่ในระบบเขาไหมว่า คราวก่อนน่ะที่เรามาใช้บริการน่ะเขามีการรีมายเราเรื่อง น้ำมันเกียร์นะอะไรเงี้ย <laughs> คือตอนแรกเราว่าจะไม่แจ้งเขาว่าขอเปลี่ยนน้ำมันเกียร์อะไรเงี้ยนะครับแบบอยากเช็คไงลองภูมิลองเชิงอะไรเงี้ยนะแต่ว่าเรากลัวเขาหลุด <laughs> แล้วมันจะทำให้เลทไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะอันเนี้ยตอนแรกเราก็ว่าจะยกเลิกน้ำมันเกียร์นะเพราะว่ามันเป็นคิดว่ามันเป็นอะไรที่รอได้มากกว่าแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เนี่ยรอไม่ได้เราก็บอกว่า <coughs> ขอเปลี่ยน คือแล้วเขาก็ ไม่ได้ฟันธงว่าให้เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับแต่ว่าอันเนี้ยพี่เขยเรา แนะนำให้เปลี่ยนนะพี่เขยเราที่เป็นคนยกแบตออกไปชาร์จแล้วแกก็บอกมันไม่เต็มสักทีคือแกก็ชาร์จมาเยอะเนาะแกมีเครื่องชาร์จไงแล้วก็รับจ้างชาร์จอะไรเงี้ยนะครับ เราก็เลยแล้วก็ด้วยอายุของมันก็คือ5 ปีแล้วอะไรเงี้ยมันก็นั่นแหละหมด เอ้ย เดี๋ยวแมคโคร <laughs> ไอ้เราต้องทำยังไงเราต้องไปวนบนไอ้นี่เหรอบนวงเวียนนี่ใช่ไหม เราต้องไม่ไปทางลอดนะอู้ตายตำรวจจับกูไหมเนี่ย กูออกทางเข้าเนี่ยอู้ยโดนแน่เลย <laughs> ถูกไหมวะเพราะว่าถ้าเราตรงไปมันจะลงอุโมงค์เนาะแล้วมันก็จะโน่น ซอดโน่นเลยอะเกือบถึงเซ็นทรัลนะครับอ๋อนี่มีทางออกตรงนี้ เฮ้ย เออ เป็นไร ถึงไหนแล้ว อ๋อ เรื่องแบต แบตอ่ะเขาไม่ได้ฟันให้เปลี่ยนนะครับ ไม่ได้ฟันธงให้เปลี่ยน แต่ว่าเราขอเปลี่ยน เพราะว่า มันอันตรายมากอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าถ้าไดชาร์จเรายังใช้ได้ ก็ใช้ได้นะ แล้วก็อีเครื่องนี้ที่ให้ดูไปคราวที่แล้วนะครับ ก็ยังขึ้นตัวเลขเหมือนเดิมนะ ไม่มีตัวเลข 12 ซึ่งหมายถึงโวลต์อ่ะ เออ มันก็ยังเป็นแบบ 5 อยู่อ่ะ เออ ไม่รู้ตัวไหนที่บ่งบอกถึงโวลต์นะ มันไม่มี มีแต่ A อ่ะ แอมแปร์เหรอ ที่มันบอกอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไม่ขึ้น แปลว่าเชื่อถือไม่ได้หรอกอีเครื่องนี้ <laughs> ขออภัยด้วยที่คลิปก่อนหน้าบอกว่าแบบลองซื้อมาใช้ดูอะไรเงี้ยนะฮะ จะได้ไม่มีปัญหาภายหลังอะไรเงี้ยนะ เออ เราก็ไม่ได้สังเกตเหมือนกัน เอาจริงๆอ่ะ ไอหน้าจอเครื่องเนี้ยก่อนหน้าเนี้ยว่าแบบตัวเลข มันแสดงที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนั้นเนาะ โอเค แล้วก็มี <coughs> รายการอื่นๆก็ตามรอบนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าจะมีแบบพวก น้ำมัน เบรกด้วยนะ เห็นเขาถอดล้อออกมานะครับ แล้วก็เป็นไปอย่างที่เราคาดเอาไว้นะ ก็คือเรื่องของยางนะฮะ ก็คือเสื่อมหนัก เสื่อมจัด บางจัดอะไรเงี้ยนะ แต่ว่ายางเนี่ยเราน่าจะเปลี่ยนข้างนอกนะครับ ข้างนอกแบบเป็นร้านโนเนมด้วย <laughs> อะไรอย่างงี้นะ เพราะว่าถ้าไปเข้าร้าน เชนอะร้านแฟรนไชส์นะครับ Thai Plus B Quick อะไรเงี้ย มันแพงมาก แพงมากจริง ๆ นะครับ อันนี้คือจากประสบการณ์เลยจากใจ มันก็คงจะดีของมันแหละ <laughs> ดีสมที่มันแพงนั่นแหละ แต่ว่าก็อย่างว่านะ มันแพงเกินไปอ่ะ <laughs> รถเราเอาอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เอาไว้เพียงเท่านี้แหละนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยอ้อเรื่องของการล้างรถ <coughs> ที่เราจะได้รับสิทธิ์ล้างฟรีในทุกๆ ครั้งที่มาใช้บริการ ซ่อม นะ ใช้บริการศูนย์บริการอะเออ เขาถ้าเรา ไม่ล้างครั้งนี้นะครับ ไม่ล้างในวันนี้เขาก็จะมีออกคูปองให้มาล้างฟรีวันหลังนะ แต่เราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะต้องมารอคิวนานอีกหรือเปล่า คือแบบแค่จะมาล้างรถไงนึกออกปะ เออ แต่ว่าถ้าให้เรารอนานเราก็จะกินมาม่า แล้วก็เอากลับบ้านสัก10 cup อะ <laughs> เอาดิ <laughs> ประมาณนั้นนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ เอออย่าลืม insert นะฮะ insert ใบเสร็จด้วยรายการซ่อมอะไรอย่างเงี้ยนะ ว่ามันมีอะไรบ้างกับ ระยะทาง 70,000 กิโลนะจริง ๆ เขาบอกว่าต้องมาตั้งแต่ 60,000นะเออ เพื่อนๆ จะได้เตรียมตัวเตรียมเงินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค อ่ะ ถ้าชอบก็พูดไปยังวะ พูดอีกก็ได้ <laughs> อย่าลืมกดไลค์นะฮะ ใช่กดแชร์แค่ Subscribe ครับไปพบกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ